เซ็นต์เพื่อการควบคุมจริงๆ เคารพธงชาติแล้วเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวเฟอร์ชีสรสใหม่ อร่อยเวอร์ นี่เลยแคลชีสชีสช็อกโก้สองรสชาติชีสกับช็อกโกแลตในคำเดียว ชีสช็อกโกชีสช็อกโกเฮ้เฮ้แคลชีสชีสช็อกโก้ อร่อยชีสเต็มรสช็อก
สวัสดีครับ การเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ความปลอดภัยของประชาชนต้องมาก่อน กรมการขนส่งทางบกได้ยกระดับมาตรการเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ครับ
กรมการขนส่งทางบกได้ยกระดับความเข้มข้นมาตรการสาธารณสุขเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมประกอบด้วยยกระดับมาตรการตรวจคัดกรอง Entry Scan และ Exit Scan ในระบบรถโดยสารสาธารณะทั้งระบบเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสภายในรถและสถานีขนส่งและจัดให้มีจุดบริการล้างมือบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและฉีดพ่นฆ่าเชื้อกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารจัดที่นั่งหรือที่ยืนผู้โดยสารให้เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing โดยเว้นระยะที่นั่งหรือยืนห่างกันทั้งภายในรถโดยสารและสถานีขนส่งเพื่อลดความเสี่ยงในการติดต่อสัมผัสดูแลให้ผู้โดยสารลงทะเบียนไทยชนะหรือหมอชนะก่อนเข้าสถานีขนส่งและก่อนขึ้นรถโดยสารขณะเดินทางให้มีการระบายอากาศภายในรถโดยสารปรับอากาศทุกสองชั่วโมงงดการให้บริการอาหารบนรถรวมทั้งห้ามผู้โดยสารรับประทานอาหารบนรถเฝ้าระวังผู้โดยสารพนักงานขับรถผู้ให้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาและตลอดการเดินทางทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขและมาตรการป้องกันโรคตามที่จังหวัดหรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแต่ละจังหวัดกำหนดอย่างเคร่งครัด
การรับมือการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จะต้องอาศัยความร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับ ดูแลตนเองและคนรอบข้าง ใช้บริการขนส่งสาธารณะให้ปลอดภัยในยุคโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม
ชีวิตวิถีใหม่ ต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ผมเพิ่มการใส่ใจด้วยโคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสง มีส่วนผสมของกระชายขาวขมิ้นชันและสมุนไพรหลากชนิด โคยูวันสูตรเฉพาะตราหมอเสง โคยูวัน
อัลเทราพร้อมยกกระชับใบหน้าด้วยสาม steps ความงามที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ยกกระชับใบหน้าให้ดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติในแบบคุณ อัลเทรา
ทำไม Caring Spray ถึงขายดีอันดับหนึ่ง เพราะ Caring ดีจริง
เซตได้ทุกสไตล์ที่อยากเป็น
อยู่ทรงได้นาน
เซตวันดีๆให้สวยหล่อได้ทุกวัน ชีวิตที่เซตได้
ชีวิตที่เซ็ตได้ Caring
Caring
บางทีก็อยากให้เขาได้ทานอาหารดีๆ ลงมือเลย มีคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่ หอมกลิ่นหมูเพิ่มขึ้น ผสานกลิ่นเครื่องเทศ สี่ ชนิด ให้แกงจืด หอมอร่อยกลมกล่อม สิ่งดีๆ เริ่มที่มื้ออร่อย คนอร์สูตรใหม่
เบอร์ดี้ Black Zero ใหม่ เข้าถึงรสชาติ Black Coffee ผลิตจากกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ zero น้ำตาล zero ความหวาน ดื่มง่ายเบอร์ดี้ Black Zero
การเสียฟันและปัญหาสุขภาพเหงือกมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน ผมแนะนำยาสีฟัน Sensodyne Sensitivity and Gum ใหม่ที่ช่วยลดการเสียฟัน และช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดีขึ้นจริง
ได้เวลา Dutch Mill คิด เวลาอร่อย สดชื่น ได้รสผลไม้ เวลา Dutch Mill คิด แค่คิดก็สนุกแล้ว
แปดนาฬิกาห้านาทีกับเรื่องเล่าเช้านี้นะครับหลังแปดนาฬิกาเวลาก็เหนือน้อยลง